สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวาสนานิลเพชรพนักงานคดีปกครองชำนาญการที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณไอซ์ด้วยนะคะ วันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตัวอย่างคำวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล ซึ่งฟังจากหัวข้อเนี่ยก็คือกรณีที่มีการฟ้องคดีนะคะต่อศาลหนึ่ง เช่นอาจจะมีการฟ้องคดีต่อศาลปกครอง แล้วก็อาจจะมีกรณีที่เป็นเรื่อง คู่คู่ความหรือคู่กรณีในคดีนั้นๆนะคะ หรือศาลเห็นเองว่าเป็นกรณีที่ไม่อยู่ในอำนาจ นะคะในการพิจารณาพิพากษาคดี เช่นอาจจะเอาคดีปกครองไปฟ้องต่อศาลยุติธรรม หรืออาจจะเอาคดีแพ่งหรือคดีอาญาของศาลยุติธรรมมาฟ้องต่อศาลปกครองอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นกรณีที่เหมือนกับว่าอำนาจพิจารณาของศาลเนี่ย จะเห็นว่าเอ๊ะเป็นคดีของศาลไหนกันแน่ ถ้าเป็นกรณีที่เห็นไม่ตรงกัน สมมติว่าศาลปกครองเห็นว่าเป็นคดีที่ควรอยู่ในอำนาจหน้าที่ของศาลยุติธรรม แต่ศาลยุติธรรมเห็นว่าไม่หรอกเป็นคดีของศาลปกครองอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีหน่วยงานหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล ซึ่งจะเป็นคนที่ตัดสินนะคะว่าคดีดังกล่าวที่มีการ ให้พิจารณาตามกฎหมาย ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นพระราชบัญญัติว่าด้วยการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นการพิจารณาว่าคดีอยู่ในเขตอำนาจของศาลอะไรนะคะ พอได้คำตัดสินแล้วศาลนั้นก็จะต้องพิจารณาคดีต่อไปนั่นเองนะคะ ตัวอย่างคำวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลนะคะ ที่จะยกตัวอย่างเป็นได้ก็คือ คำวินิจฉัยที่ สี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อันนี้จะเป็นกรณี เป็นการชี้ขาดอำนาจหน้าที่นะคะ เป็นกรณีระหว่างศาลจังหวัดรัตนบุรีกับศาลปกครองนครราชสีมานะคะ เป็นการเป็นคดีพิพาทนะคะ ซึ่งกรณีข้อเท็จจริงก็คือว่า เทศบาลนะคะตำบลรัตนบุรีนะคะเป็นถูกฟ้องเป็นจำเลยที่หนึ่งในฐานะที่เป็นราชการส่วนท้องถิ่นตามมาตรา เจ็ดสิบ อนุสองแห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ ซึ่งคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาด หน้าที่ระหว่างศาลนะคะท่านก็ได้พิจารณาว่าเห็นว่าเป็นกรณีที่เป็นหน่วยงานทางปกครองนะคะตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พศสอง พันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะอันนี้ก็จะเป็นคำนิยามของหน่วยงานทางปกครองตามมาตราสามนะคะซึ่งหน่วยงานดังกล่าวนะคะมีหน้าที่ตามมาตรา ห้าสิบ วรรคหนึ่งอนุสามแล้วก็มาตรา ห้าสิบเอ็ด อนุสามและก็อนุห้าแห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะแต่ว่าเมื่อพิจารณาการกระทำที่เป็นเหตุแห่งการฟ้องคดีนี้เนี่ยซึ่งโจทก์เนี่ยฟ้องว่าการที่จำเลยที่สองนะคะเป็นผู้ชนะการประมูลห้องสุขาแล้วก็แจ้งให้โจทก์เนี่ยรื้อถอนแผงลอยและจะถือเอาพื้นที่ที่โจทก์ได้รับสิทธิ์มาเนี่ยโดยชอบเนี่ยมาเป็นของตนและการที่จำเลยที่หนึ่งนะคะได้มีคำสั่งให้โจทก์รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ทำการขนย้ายทรัพย์สินหรือบริวารออกไปจากบริเวณหน้าอาคารห้องน้ำตลาดสดของจำเลยที่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะนำพื้นที่ของโจทก์ไปเอื้อประโยชน์ให้แก่จำเลยที่สองเป็นกรณีที่เป็นการโต้แย้งสิทธิ์ของโจทก์นะคะแล้วก็ขอให้ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาว่าโจทก์เป็นผู้มีสิทธิ์ใช้พื้นที่แผงลอยซึ่งตั้งอยู่บริเวณหน้าห้องสุขาตลาดสดเทศบาลตำบลรัตนบุรีดีกว่าจำเลยที่สองโดยให้จำเลยที่หนึ่งยุตินะคะหรือว่าเพิกถอนคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวแล้วก็รวมถึงคำสั่งต่างๆที่ให้ขนย้ายแล้วก็ให้ออกจากพื้นที่นั่นเองนะคะ ซึ่งกรณีนี้ทางคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยที่หนึ่งที่มีหนังสือให้โจทก์รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ขนย้ายทรัพย์สินรวมถึงบริวารออกจากพื้นที่โดยมีการอ้างว่า สัญญาเช่าระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองนั้นเนี่ยเป็นเพียงการกระทำนะคะในฐานะที่คู่สัญญาที่จัดให้จำเลยที่สองได้เข้าใช้พื้นที่ตามที่ได้ทำสัญญาเช่ากับจำเลยที่หนึ่ง เป็นเพียงการปฏิบัติหน้าที่ทั่วไปในการดำเนินการจัดหาประโยชน์จาก ตลาดสดเทศบาลตำบลรัตนบุรีซึ่งเป็นทรัพย์สินของตนเช่นเดียวกับเอกชนผู้เป็นเจ้าของทรัพย์สินที่พึงต้องกระทำการใดๆเพื่อใช้แล้วก็รักษาประโยชน์ในทรัพย์สินของตนเท่านั้น หนังสือของจำเลยที่หนึ่งดังกล่าวจึงมิใช่การใช้อำนาจทางปกครองตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่จะมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของโจทก์อันจะถือเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะ และเมื่อเหตุพิพาทตามคำฟ้องระหว่างโจทก์และจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองมิได้เกิดจากการใช้อำนาจทางปกครองตามกฎหมายหรือว่าเป็นการดำเนินกิจการทางปกครองของจำเลยที่หนึ่งคดีนี้จึงไม่มีลักษณะเป็นคดีพิพาทที่เกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายที่จะอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนั่นเองนะคะส่วนข้อพิพาทระหว่างโจทก์กับจำเลยที่สองก็เป็นข้อพิพาทระหว่างเอกชนด้วยกันนะคะจึงเป็นคดีพิพาททางแพ่งนะคะคดีนี้เนี่ยจึงอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลยุติธรรมนะคะ ค่ะต่อมานะคะเป็นตัวอย่างคำวินิจฉัยชี้ขาดนะคะอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นกรณีระหว่างศาลปกครองเชียงใหม่กับศาลจังหวัดเชียงใหม่นะคะ คดีนี้สืบเนื่องมาจากผู้ฟ้องคดีนะคะได้มีการยื่นฟ้องเทศบาลตำบลบ้านปงเป็น จำเลยที่หนึ่งนะคะแล้วก็นายกเทศมนตรีตำบลบ้านปงเป็นจำเลยที่สองนะคะโดยอ้างว่า ผู้ฟ้องคดีนะคะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน มีโฉนดซึ่งอยู่ติดกับที่ดินที่เป็นที่งอกริมตลิ่งนะคะได้รับความเสียหายนะคะจากการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนอาคารประเภทรั้วคอนกรีตเสริมเหล็กและก็เหล็กดัดนะคะเนื่องจากว่าก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นและก็เป็นกรณีที่ไม่สามารถอนุญาตให้ก่อสร้างหรือว่าแก้ไขให้ถูกต้องได้เนื่องจากว่าเป็นการก่อสร้างลุกล้ำที่สาธารณประโยชน์นะคะแล้วก็ขอให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนะคะกรณีนี้เห็นว่าคดีนี้นะคะนายกเทศมนตรีตำบลบ้านปรงนะคะผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนะคะเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองตามมาตราสี่อนุหนึ่งนะคะกรณีนี้นะคะผู้ถูกฟ้องคดีที่สองจึงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามบทนิยามมาตราสามนะคะของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะ การที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือผู้ถูกฟ้องคดีที่สองเนี่ยได้มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนอาคารชนิดรั้วคอนกรีตเสริมเหล็กและก็เหล็กดัดเนื่องจากว่าเห็นว่าเป็นการไม่ได้รับอนุญาตหรือว่ามีใบแจ้งจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นและเป็นการก่อสร้างรุกล้ำที่สาธารณประโยชน์โดยเป็นการอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบสองนะคะคำสั่งรื้อถอนอาคารดังกล่าวจึงมีสถานะเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าดังนั้นการที่ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าคำสั่งให้รื้อถอนอาคารดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนะคะคดีนี้จึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายในการออกคำสั่งทางปกครองเป็นคดีตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะคดีนี้นะคะจึงเป็นคดีพิพาทที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะเป็นคำวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลที่ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเป็นกรณีระหว่างศาลปกครองเพชรบุรีนะคะกับศาลจังหวัดเพชรบุรีนะคะคดีนี้นะคะข้อเท็จจริงก็คือผู้ฟ้องคดีเป็นเอกชนนะคะและมีฐานะเป็นผู้เช่าที่ดินราชพัสดุเพื่ออยู่อาศัยจากกรมธนารักษ์ได้มีการยื่นฟ้องนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรี ที่หนึ่งนะคะแล้วก็คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ในเขตเทศบาลและเขตราชการส่วนท้องถิ่นอื่นในจังหวัดเพชรบุรีตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นที่สองนะคะแล้วก็เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบุรีเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่สามนะคะโดยมีกรมธนารักษ์เป็นผู้ร้องสอดในคดีนี้นะคะและก็ขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง และผู้ถูกฟ้องคดีที่สองกับให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่สามนะคะทำการรังวัดที่ดินใหม่บริเวณพื้นที่ที่มีการลุกล้ำเข้าไปในเขตที่ดินราชพัสดุนะคะ เมื่อคดีนี้นะคะผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งซึ่งมีฐานะเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนะคะจึงเห็นว่าผู้ฟ้องคดีก่อสร้างบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นและลุกล้ำเข้าไปในทางสาธารณประโยชน์ การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งมีคำสั่งให้ระงับการก่อสร้างโดยห้ามผู้ฟ้องคดีใช้อาคารหรือว่ายินยอมให้บุคคลใดใช้อาคารที่อาจเป็นพยันตรายและให้ผู้ฟ้องคดีดำเนินการแก้ไขโดยให้รื้อถอนอาคารส่วนที่ลุกล้ำทางสาธารณะออกให้หมดนะคะ และให้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร โดยที่กรณีนี้นะคะผู้ฟ้องคดีได้อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าว ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามคำนิยามในมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองได้มีคำวินิจฉัยให้ยกอุทธรณ์นะคะเมื่อคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง เป็นลักษณะการใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในมาตรา สี่สิบ มาตรา สี่สิบเอ็ด มาตรา สี่สิบสอง และก็มาตรา ห้าสิบเอ็ด นะคะ ของเป็นการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลอันมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิ์หรือหน้าที่ของบุคคลนะคะจึงเป็นคำสั่งทางปกครองนะคะตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า การที่ผู้ฟ้องคดีฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งและคำวินิจฉัยดังกล่าวนะคะ จึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ กระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายในการออกคำสั่งทางปกครองตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองนะคะที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครอง ส่วนที่ผู้ฟ้องคดีฟ้องขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่สามรังวัดที่ดินพิพาทบริเวณพิพาทใหม่โดยอ้างว่ารังวัดคาดเคลื่อนไม่ถูกต้องทำให้อาคารที่อยู่อาศัยของผู้ฟ้องคดีรุกล้ำทางสาธารณะนั้น ก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวพันกับการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งออกคำสั่งพิพาทดังกล่าวนะคะข้อพิพาทในคดีนี้จึงอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองค่ะ ค่ะต่อมานะคะเป็นคำวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลที่ สี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เป็นกรณีระหว่างศาลจังหวัดปทุมธานีนะคะกับศาลปกครองกลางนะคะคดีนี้ข้อเท็จจริงก็คือการที่มีการเคหะแห่งชาติเป็นจำเลยที่สองนะคะเป็นรัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติการเคหะแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตราหกซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตราสาม แต่การที่จำเลยที่สองนะคะใช้สิทธิ์ในฐานะเจ้าของร่วมห้องชุดที่มีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของคะแนนเสียงเจ้าของร่วมทั้งหมดในอาคารชุดบ้านเอื้ออาทรลาดหลุมแก้วสาม ตามพระราชบัญญัติอาคารชุดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะมาตรา สี่สิบสองทับสอง โดยการเรียกประชุมวิสามัญนั้นเป็นการกระทำในฐานะที่เจ้าของร่วมอาคารชุดดังกล่าว เช่นเดียวกับเจ้าของร่วมทั่วไปซึ่งเป็นเอกชนนะคะไม่ได้เป็นการใช้อำนาจหรือว่าจัดทำบริการสาธารณะตามพระราชบัญญัติการเคหะแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ดังนั้นการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนิติบุคคลอาคารชุด บ้านเอื้ออาทรลาดหลุมแก้วสาม จำเลยที่หนึ่งและมติที่ประชุมที่แต่งตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดททหารเป็นผู้จัดการนิติบุคคลแทนนะคะจึงเป็นกิจการของเอกชนนะคะมิใช่เป็นการใช้อำนาจทางปกครองเพื่อที่จะดำเนินกิจการทางปกครองดังนั้นเนี่ยการที่โจทก์ทั้งสองฟ้องนิติบุคคลอาคารชุดบ้านเอื้ออาทรลาดหลุมแก้วสามจำเลยที่หนึ่งการเคหะแห่งชาติจำเลยที่สองและนายกอไก่นะคะเป็นจำเลยที่สามโดยขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้การประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจำเลยที่หนึ่งเป็นโมฆะและขอให้เพิกถอนมติที่ประชุมดังกล่าวในวาระที่สาม จึงไม่ใช่คดีพิพาทที่เกี่ยวกับการใช้อำนาจทางปกครองหรือว่าเป็นการดำเนินกิจการทางปกครองตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองมาตราเก้านะคะแต่เป็นคดีพิพาททางแพ่งที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลยุติธรรมนั่นเองค่ะ ส่วนที่โจทก์ทั้งสองนะคะฟ้องขอให้ ศาลมีคำโดยมีคำขอให้ศาลมีคำสั่งให้กรมที่ดินซึ่งเป็นจำเลยที่สี่นะคะมีคำสั่งไม่รับจดทะเบียนเพิกถอนการขอจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงผู้จัดการนิติบุคคลและกรรมการนิติบุคคลของจำเลยที่หนึ่งนั้นแม้จะเป็นการฟ้องขอให้เพิกถอนการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงผู้จัดการและกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดซึ่งเป็นการฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งทางปกครองตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งแต่การที่จะพิจารณาว่าการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงผู้จัดการและกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เนี่ยศาลจำต้องพิจารณาการจัดประชุมวิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังกล่าวแล้วก็มติที่ประชุมดังกล่าวเสียก่อนนะคะว่าการประชุมและมติเนี่ยชอบด้วยกฎหมาย หรือไม่อย่างไรแล้วก็ข้อบังคับของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยในการประชุมดังกล่าวเนี่ย ผลกรณีการประชุมหรือว่ามติดังกล่าวเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะคะทั้งเจตนารมณ์ของโจทก์ทั้งสองในการฟ้องคดีนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะทำลายมติที่ประชุมของเจ้าของรวมอาคารชุดนะคะจำเลยที่หนึ่ง ในการประชุมดังกล่าวซึ่งเป็นนิติสัมพันธ์ทางแพ่งนะคะส่วนการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลง ผู้จัดการและกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยเป็นเพียงผลของการพิจารณาว่าการประชุมใหญ่และมติที่ประชุมใหญ่วิสามัญของเจ้าของร่วมในอาคารชุดนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เท่านั้นนะคะคดีนี้จึงควรที่จะได้รับการพิจารณาพิพากษาพร้อมกันไปในศาลเดียวกันก็คือเป็นอำนาจของศาลยุติธรรมนั่นเองค่ะ คำวินิจฉัยชี้ขาดต่อมานะคะเป็นคำวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลที่ สี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างกรณีของศาลปกครองเชียงใหม่แล้วก็ศาลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ข้อเท็จจริงในคดีนี้ก็คือโจทก์ทั้งสี่นะคะเป็นเอกชนยื่นฟ้องกรมที่ดินนะคะเป็นจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองและจำเลยที่สองถึงจำเลยที่สี่ซึ่งเป็นเอกชน โดยมูลแห่งคดีเนี่ยสืบเนื่องมาจากว่าการที่ เจ้าพนักงานที่ดินในสังกัดของจำเลยที่หนึ่งนะคะ ได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรให้แก่ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรนะคะซึ่งโจทก์ทั้งสี่อ้างว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากว่าผู้ขออนุญาตจัดสรรที่ดินเนี่ยยังไม่ได้สร้างถนนเชื่อมทางเข้าออกสู่ถนนสาธารณะซึ่งเป็นสาธารณูปโภคในโครงการตามที่ได้ขออนุญาตไว้การดำเนินการประชุมผู้ซื้อที่ดินจัดสรรการประกาศของเจ้าพนักงานที่ดิน เรื่องการขอจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเพื่อจดทะเบียนจัดตั้งจำเลยที่สองตลอดจนการจัดให้มีการประชุมใหญ่สามัญครั้งแรกภายหลังการจดทะเบียนจัดตั้งจำเลยที่สองจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะโจทก์ทั้งสี่นะคะจึงได้มีการฟ้องขอให้เพิกถอนการจดทะเบียนนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร แล้วก็รายงานการประชุมผู้ซื้อที่ดินจัดสรรและรายงานการประชุมใหญ่ครั้งแรก ดังนี้เมื่อการจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรของเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันกำแพง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในสังกัดของจำเลยที่หนึ่งเป็นการดำเนินการตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาตรา สี่สิบห้า ประกอบกับกฎกระทรวงว่าด้วยการจดทะเบียนจัดตั้งการบริหารการควบการยกเลิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในหมวดที่หนึ่ง ในเรื่องเกี่ยวกับการขอจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงข้อบังคับกรณีนี้เนี่ยฮะจึงเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับหรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล จึงเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า การที่โจทก์ทั้งสี่ฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้จำเลยที่หนึ่ง เพิกถอนการจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรโดยมีการอ้างว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามประกอบกับกฎกระทรวงดังกล่าวข้างต้นแล้วเนี่ยนะคะกรณีตามคำฟ้องจึงเป็นเรื่องที่โจทก์ทั้งสี่ฟ้องขอให้ศาลตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งทางปกครองดังกล่าว ว่าเป็นการใช้อำนาจที่ถูกต้องตามกฎหมายดังกล่าวก็คือพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามหรือไม่คดีนี้นะคะจึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายในการออกคำสั่งทางปกครอง เป็นคดีตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองนั่นเองค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นตัวอย่างคำวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลนะคะที่นำมายกเป็นตัวอย่างให้ทางท่านผู้ฟังได้ มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเอ๊ะเราจะไปฟ้องคดีอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องดูว่ามันอยู่ในเขตอำนาจของศาลอะไรบ้างเพื่อที่จะให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เคยมีการฟ้องแล้วแล้วมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยค่ะคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาลก็ได้ตัดสินคดีลักษณะนี้นะคะก็จะถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังและก็ประชาชนทั่วไปนะคะในวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณวาสนานิลเพชรค่ะ พนักงานคดีปกครองชำนาญการที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากการวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสามห้าห้า หรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง เก้า และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ